แม่แต่ข่าวว่ามีซีนนี่ยังรอดแหละ
มาหอดแล้วพี่น้องโอ้นั่นสุดทาง
เก่าชั่วโมง
ศิลปินกับมาหอดแล้ว
เก่าเก่าชั่วโมง
นี่ก็กำลังขนของครับที่นี่ส่วนหนึ่งกับ ไปแล้วพี่น้องท้ายกับว่าได้ เพราะว่าว่าเป็นตะเบิงเฮียง นี่เนี่ย เรียกว่านี่แหละอันให้กับสีประมาณนี้แหละ
ทำมาก็จะเป็นอีกจังหนึ่ง
มันคือคนเมาเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปตัดก่อน
มาแล้วครับ
ไปตัดก่อน
ฟาดไงเฮียงเนาะบดเนาะ
ไม่ได้อยู่กับ หาที่คนจะฟ้องคนนี้
บอก
คนในห้องนั้น
โอ้ยไงบอกครับเลย
ไปเป็นสมัย ยุคเก้าศูนย์นะ
อืม จากอำนาจเจริญ นี่ลงมาแล้ว อาจจะคือคนเมาหน่อยหน่อย
มันก็จะเห็นหน้าคนขับ
จะเป็นฟิวสมัยก่อน ของพักดนตรีของพวก
ไงเฮียงเนาะ นี่ครับเมื่อมาจอดถึงเราเหมือนแรงเจอกันครับอำนาจเจริญแถวไหนบด
ฮะ บ้านยางคาม ตำบลน้ำปิงอำเภอเมือง
อันนี้ผู้ใด
ห้างนี่ประมาณสิบกิโลอะ
ใกล้ๆนี่บ่
อืม อยู่ทงอยู่ทง
อืม นี่แหละครับสาเหตุที่ว่าอยากให้มันคือคนเมาเรา คนคน เมาแก้มนะครับ หมดแล้วครับผม
น้ำยังละบาทเนี่ย
แต่ละคนเป็นอะไรเป็นอะไรคลิป
น้ำกะทิ
น้ำเน่า
นี่อันนี้น้องกล้องครับ
พูดพาไปทางเขาจะไปแล้วนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชิวาน
ทหาร ตลอดวันละยุริ ผู้แน็กอะไร โอ้พี่น้องหลายคนไม่ได้เห็นมุมนี้นะครับผม
ร้องไห้หลังเวที
ไม่ไอ้สาธิต
ชิวานบอกเว้ย เอาล่ะเมื่อย
เสิร์ฟมากวันนี้มีลาบก้อยซอยแซ่
ทั้งสุกทั้งดิบทั้งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้อ่ะเนื้อเปื่อย
เยอะมากขอบคุณแม่ดอกรักด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
เป็นอาหารโปรดเลยก็ว่าได้
ขอบคุณนะคะแม่ แม่ดอกรักซื้ออะไรมาให้กิน ซื้ออะไรคะน้องแต้ม
เสิร์ฟมากวันนี้มีลาบก้อยซอยแซ่
ทั้งสุกทั้งดิบทั้งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้อ่ะเนื้อเปื่อย
เยอะมากขอบคุณแม่ดอกรักด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
เป็นอาหารโปรดเลยก็ว่าได้
ขอบคุณนะคะแม่ อ้ายแม่ดอกรักซื้ออะไรมาให้กินซื้ออะไรคะน้องแตม
เสิร์ฟมากวันนี้มีลาบก้อยซอยแซ่
ทั้งสุกทั้งดิบทั้งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้อ่ะเนื้อเปื่อย
เยอะมากขอบคุณแม่ดอกรักด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
เป็นอาหารโปรดเลยก็ว่าได้
ขอบคุณนะ
ป้าสูง
แม่ อ้ายแม่ดอกรักซื้ออะไรมาให้กินซื้ออะไรคะน้องแตม
เสิร์ฟมากวันนี้มีลาบก้อยซอยแซ่
ทั้งสุกทั้งดิบทั้งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว
ไม่รู้อ่ะเนื้อเปื่อย
เยอะมากขอบคุณแม่ดอกรักด้วยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
เป็นอาหารโปรดเลยก็ว่าได้
ขอบคุณนะ
ป้าสูง
แม่
กี่
ไปอำนาจเจริญไง
ติงตั้งอันทักบอก ทุกข่อยเนาะตีสองตีหนึ่งว่าตีสองพรุ่งนี้เอายาดมไปที่อำนาจเจริญด้วยนะพี่หนุ่มนะเบอร์อีลูกพี่ข่อยสร้างการ จวดแล้วมาเอายูฟินครับเด้ ก็ลาสิครับผัดหวา <laughs> ล่าตัวไปผุ่นงานหน่อยเพราะว่าเมื่อแรกมันจัดแต่ไอ้จัดใหญ่จัดเต็ม ทุกคนใครอยากเห็นฟอร์มใหญ่อีก เหมือนที่วันที่เปิดวงนะ วันนี้เย็นนี้อยู่ที่อำเภอน้ำปีกนะ นะครับ
อำเภอเมืองอำเภอเมืองตำบลน้ำปีก
<coughs> จริงๆน้ำปีกมันโมเมนตำบลหลายคนเข้าใจว่าตำบลไม่ใช่นะ อำเภอน้ำปีกก่อนนี้เขาเป็นกิ่งกิ่งน้ำปีกนั่นแหละแต่ว่าเขาเป็นอำเภอน้ำปีกแล้ว จะไปลดอย่าไปลด ตำแหน่งบ้านเพิ่นคันว่าอีปอกกี้กะตำบลน้ำปึกเพิ่นเอาไปเขียนจังไดอีทาได้บุญกระไดโอ้ยเจปอกกี้ฉัน มือแรกจัดใหญ่จัดเต็มครับพี่น้องเอฟเฟกต์พลุแสงสีเสียงจัดเต็มแน่นอนนะครับเย็นนี้นะมีแบบมือเปิดวงเลยผู้ใดพลาดพลาดเลยนะ นะครับมีพลุ มีเอฟเฟกต์ทุกอย่างให้เห็นเหมือนวันที่เปิดวงมือแรกครับพี่น้องครับอยู่น้ำปีกนะครับ <coughs> จังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องแล้วพอกันนะครับพี่น้องเด้อ นี่ฟินแหงขายแคบหมูเออมีจะพูดจมอยากได้เป็นบ่ข่อยจัดให้มีแค่สิบชุดเท่านั้นว่าโอเคพี่น้องพอกันครับไปจวด